ดูกูนะ
ผู้กองเพชรไปแล้ว
อืม
โอ้มันยิง Spitter มาก่อนเลยวะ
รอเลี้ยวกัน
โอ้ยเหี้ย มึงดักเลยเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องเจอ
เฮ้ยข้างล่างนี่ตายแล้วไปไปข้างบนข้างบน
มันต้องเจอปืนนี้กู
ปืนเลย
สุดหมดอย่างวะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยเหี้ยคานมา ตายตายเคลียร์เคลียร์ทหารเคลียร์ เออระวังระวัง ปืนใครแม่งรัวชิบหาย
ใครจะกล้าคือกูว่ากูร้อยนัดเชียวเลย
โอ้ดีอะไรแต่ มาปืนอวกาศบ้างมา รอมันแค่โผล่รอมันแค่มันโผล่มา มันอวกาศตรงไหนวะเนี่ยไอ้ปืนกูเนี่ย
ตาย
โอ้โห Sprinter โอ้โห ปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหเหี้ยแม่งคานมาเลย ไอ้เหี้ยปืนกู ปืนเหี้ยอะไรเออ เออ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  ไป ทหารเคลียร์ ตาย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 หมดตายหมดโอเคโอเคเยี่ยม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  เออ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  อุ้ยหนุกเหมือนกันนะเนี่ยปืนเกมเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงยิงรัวชิบหายเลยยัดแม่ เลยหกตัว หรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยเหี้ยตกใจทหารตัวเอง
ไอ้ปืนกูกระสุน reload โคตรนานแต่ไม่ยิงรัวหาย
จริง มึงดูปืนกูดิ เนี่ยปืนเหี้ยเนี่ยมันไม่ใช่ปืน
เนี่ย เนี่ยมึงดูปืนกูดิ
เห็นแล้ว กูนึกว่าปืนอวกาศไอ้เหี้ยแม่งที่ไหนได้ลูกซองธรรมดาโง่ๆเลยเนี่ย เอ้าชนะ
อืม
อืม ว่าแบบนี้มันง่ายไป
เออเดี๋ยวกูไปออกไปสร้างห้องใหม่เป็นโหมดดีกว่า
<laughs> ลอง ชื่ออะไร
ที่เดิม
ชื่อ
ที่เดิมที่
อ๋อเห็นอะไรแล้ว hard เลยใช่ไหมเนี่ย
นอร์มอนนอร์มอน
แต่แต่กูเห็นมึงปรับเป็น hard
หลายโต๊ะ
บันไลแล้วเอาบันไลแล้ว มึ <laughs> งปรับเป็น hard นะ โอเค
หลายโต๊ะ นะว่า
โอเคไม่ว่ากันไม่ว่ากัน hard ไม่เป็นไร ปืนนี้แล้วกัน น่าจะมัน <laughs> โอเคเดินหน้าต่อเลยทหารพลทหารเอ๋ย
ฟัง
เฮ้ย เอ้ามาอยู่ตรงนี้เหรอ โอ้โหเหี้ยตัวใหญ่ หาย แล้วแม่งชาร์จแม่งตายยากเลยนะ ไอ้เหี้ยไม่ตายแล้ว
เกิดไปแล้ว
ชิบหายแล้ว
เกิดไป
ชิบหายแล้วเพชร
ครับกูเกิดใหม่ได้
เกิดไม่ได้แค่ประมาณสองสามครั้งอ่ะ อ้าวมาแล้วมึง ด่านมืดด้วยมึงมองอะไรไม่เห็นด้วย ตายอย่างเดียว เหมือนกูอยู่
คือไฟฉาย
เหมือนกูอยู่ตะวันออกกลางเฮ้ย Spitter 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 Spitter
ตาย
ปืนอวกาศบ้างไหม
ไอ้ตัวผีขับมัน ระวัง
โอ้ยโอ้โหระเบิด โอ้โห เหี้ยแม่งโหดเกิน
โอ้ย
เอ้า เหี้ยกูตาย กูตายไม่เกิดด้วยเหี้ย
อะไร เออไม่เกิดเลยเหรอ
เออ
ไอ้ดูใครอยู่วะ
ดูมึงอ่ะ โอ้ยเหี้ยระเบิดเฮ้ย Spitter โอ้โหมันโถม Spitter เข้ามา ชิบหายแล้วมึงเพชรมึงหนีไปก่อนเลยเลือดมึง low แล้วน่ะ
โอ้ย
โอ้โหเหี้ย
เฮ้ย
ไอ้กระสุนมีจำกัดนะเว้ยปืนพวกนี้ไอ้ปืนระเบิดพวกนี้กระสุนมีจำกัดนะเว้ย เอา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 รอดไหมน่ะรอดไหมน่ะ โหดเกินปืนมึง โอ้โห